สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย เสนอ ร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่
ไปเข้ามาในช่วงเกิ่งหลังของชั่วโมงแรกนะเจ้าคุณผู้ฟังช่วงนี้เจ้าเราลองไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำนะเจ้าเป็นสถานการณ์น้ำดิบในเจียงใหม่ของเราหลังจากผ่านพ้นช่วงหน้าฝนมานะเจ้าภาพรวมว่าเรายังคงมีน้ำเพียงพอใจอยู่ก่อต่อการอุปโภคบริโภคนะเจ้าไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสุดชายพรหมบุญมากเจ้าผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่หนึ่งเจียงใหม่อ่าอันนี้ข้าเจ้าตัดเสียงสัมภาษณ์มาจากรายการห้องข่าว
ครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยนะเจ้าซึ่งสัมภาษณ์โดยคุณปาริสาการชนะกุลผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามรับฟังเจ้า
เรา ในเริ่มต้นที่เราคาดการไว้ต้นฤดูฝนที่เคยให้ สัมภาษณ์ไว้นะฮะเราคาดการณ์ว่าฝนเนี่ยจะดีนะฮะ
ค่ะ อืม
ตามกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งพยากรณ์ไว้
ค่ะ
ฝนในภาพรวมของประเทศเนี่ยดีจริงครับบางบางแห่งก็เห็นว่ามีข่าวถึงน้ำท่วมด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ที่เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่าฝนแล้วก็อิทธิพลเหล่านั้นน่ะไม่มาถึง ลุ่มปิงบนลุ่มปิงตอนบนของเราเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ปริมาณฝนเนี่ย และ ปริมาณฝนที่ตกเนี่ยก็ ส่วนใหญ่กับตกท้ายเขื่อนขนาดใหญ่ของเรานะฮะ
ค่ะ
ตัวตัวที่ เราได้ทำการ วัดค่าการน้ำไหลเข้าเขื่อนแล้วก็ตามที่เราเก็บกักไว้เนี่ยก็ไม่เป็นไปตามแผนนะครับเรากะว่าสิ้นฝนปี
อืม
หกสี่เราน่าจะมีน้ำในเขื่อน เต็มเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ตามการคาดการณ์แต่ พอ มาถึงวันนี้ หกสี่นะครับเราก็พบว่าไม่เป็นไปตามแผนนะครับ
อืม
วันนี้เขื่อนแม่งัดเขื่อนขนาดใหญ่ในหนึ่งในสองแห่งนะครับมีน้ำแค่หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเองนะครับหรือ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เขื่อนใหญ่ขนาดใหญ่แห่งที่สองเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเหมือนกันนะครับมีน้ำอยู่แค่เจ็ดสิบล้านเองครับนะครับแล้วก็หรือ
อืม
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
โดยเขื่อนขนาดกลาง ในเขตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเก้าแห่งจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนสิบเก้าแห่งเนี่ย
ค่ะ
มีน้ำใช้การอยู่แค่หกสิบหกล้านหรือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เขื่อนขนาดเล็กอีกประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแห่ง
อืม
มีน้ำอยู่รวมภาพรวมห้าสิบหกล้านหรือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็เหลือครึ่งเดียวก็คือ
ค่ะ
แทนที่จะเต็มกลับมีอยู่ครึ่งเดียวครับ
ค่ะ
สถานการณ์ดังกล่าวก็ใช้คำว่าเป็นสถานการณ์น้ำน้อยนะฮะก็คือน้ำน้อยซึ่ง
อืม
เราไม่ได้รับอานิสงส์ใดๆเลยจากมรสุมหรือพายุที่พัดผ่านเข้ามาในประเทศไทยนะฮะแต่ว่ายิ่งลูกสุดท้ายที่เข้าใจว่า
ค่ะ
น่าจะได้อานิสงส์เปี้ยนหมู่นะฮะก็ไม่มานะครับเข้ามาก็ไปอยู่แถวภาคอีสานทั้งหมดนะครับก็เลยทำให้น้ำในเขื่อน
อืม
ขนาดใหญ่คือไม่มาตกเหนือเขื่อน
ค่ะ
แต่ อิทธิพลโดยทั่วไปก็กลับไปตกอยู่แถวพื้นที่การเกษตรนะครับก็ทำให้ สิ่งที่เราคาดการณ์พอเริ่มไม่มีฝนตกเหนือเขื่อนน้ำไหลเข้าเขื่อนก็น้อยลงเราก็เลยประเมินสถานการณ์ว่าเราจะต้องใช้น้ำฝนเป็นหลักในการบริหารจัดการการปลูกพืชฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พื้นที่ใดอาจไม่ได้รับอานิสงส์ของน้ำฝนนั้นเราก็จะเปิดน้ำจากเขื่อนไปช่วยนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ภาพรวมโดยภาพรวมของการบริหารจัดการ ปลูกพืชในเขตชลประทานก็เป็นไปตามแผนนะครับก็ปลูกได้เรียบร้อย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ข้าวนาปีก็สามารถทำการเพาะปลูกได้เช่นกันนะครับก็ไม่มีส่วนใดได้รับความเสียหายแต่อย่างใดครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การบริหารจัดการหลังจากนี้ไปเนี่ยล่ะคะ ผอ.คะ
ครับ จากนี้ไปนะฮะ
อืม
เราก็จะต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าสิ้นฤดูฝนจริงนะครับและจะไม่มีฝนอีกแล้วเนี่ยรวมทั้ง
ค่ะ
จะต้องใช้น้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่ที่มีอยู่เพื่อทำการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีให้เรียบร้อยเนี่ยก็คาดการไว้ประมาณสักห้าธันวานะครับจากนี้ไป
ค่ะ
เขื่อนขนาดใหญ่เนี่ยเราคาดการไว้นะครับว่าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนน่าจะมีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าล้าน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เขื่อนแม่กวงอุดมธาราเนี่ยจะมีน้ำอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านอันนี้คือการคาดการณ์ที่จะต้องนำน้ำทั้งสองก้อนเนี่ยไปเริ่มบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องคิดตอนนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือวางแผนให้ใช้น้ำในกิจกรรมที่สำคัญโดยเรียงลำดับไว้เลยนะครับดังนี้ครับ
อืมค่ะ
ลำดับที่หนึ่งเนี่ยเพื่อการอุปโภคบริโภคและการประปานะครับสิ่งนี้เราจะต้องเตรียมไว้เพื่อไม่ให้ พี่น้องประชาชนซึ่งใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและประปาเนี่ยเกิดการขาดแคลนอย่างเด็ดขาดเลยนะครับอันนี้เป็นสำคัญเป็นลำดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ลำดับที่สองเนี่ยเตรียมน้ำไว้เพื่อการ รักษาระบบนิเวศนะครับน้ำก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทุกอย่างนะครับ ลำดับที่สามจะต้องสำรองน้ำไว้เพื่อการใช้ในช่วงฤดูต้นฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
ในต้นฤดูฝนเนี่ยอาจจะมีการทิ้งช่วงของฝนอีกจะต้องกันน้ำไว้นะครับ
ค่ะ
และลำดับที่สี่เนี่ยเพื่อการเกษตร เพื่อการเกษตรเนี่ยเราเราตอนนี้เมื่อจะสิ้นสุดฤดูฝนหกสี่นี้แล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนงดการปลูกข้าวนาปรังทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อเพื่อจะได้ประหยัดน้ำไว้นะครับแล้วก็ลำดับที่ห้าคือเพื่อการอุตสาหกรรมก็ ในส่วนที่อุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกจัดสรรเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ตัวน้ำก้อนต่างๆเนี่ยก็ คาดการณ์ว่า จะจัดสรรไว้คร่าวๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเนี่ย เรา เราจะต้องนำน้ำก้อนที่มีอยู่ที่บอก นำลำเลียงไปจนถึง อาคารตัวสุดท้ายของเราคือประตูระบายน้ำแม่สอยอยู่ที่อำเภอจอมทองอันนี้ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรคือตามลำน้ำนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องการบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะ ต้องใช้ ความประณีตเป็นอย่างสูงเพื่อจะส่งน้ำไปให้ถึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะเริ่ม วางแผนการใช้น้ำ นะครับ ทีนี้ ตัวประชาสัมพันธ์เนี่ยเราเราเราก็จะขออนุญาต พูดให้ทางคุณประสาท่านผู้ฟังได้รับทราบก่อน
ค่ะ
เราคาดการณ์ว่าเราจะ ขอเชิญประชุมนะครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
อืม
ในฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยไปในวันที่อังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำหนังสือแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทราบและเข้าร่วมประชุมโดย ทำใช้ประชุมแบบ ตามมาตรการ รักษาการและป้องกันการโควิดเคร่งครัดนะครับรวมทั้งถ้า
ค่ะ
จุดใดมีการถ่ายทอดในระบบต่างๆก็จะทำนะครับตอนนี้เริ่มทดสอบระบบทั้งหลายนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยตอนนี้เลยนะครับก็คือการ
ค่ะ
เก็บน้ำ ไว้ในแหล่งเก็บน้ำที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งแก้มลิงนะครับแก้มลิงที่ของ
อืม
ในพื้นที่ชลประทานเนี่ยที่ชลประทานเนี่ยมีแก้มลิง
อืม
อยู่ ในส่วนของเรามีสองแห่งนะครับก็คือใน พื้น พื้นที่ว่างนะครับ ของของของชลประทานมีอยู่เจ็ดแห่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือทางเหนือฝายแม่แตง เหนือฝายแม่แตงมีอยู่สองแห่งนะครับ ไล่จากอำเภอแม่แตงลงมาจน ตัวสุดท้ายก็คืออ่างเก็บน้ำแม่หยวกตรงบริเวณสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งเจ็ดแห่งเนี่ย มีมีที่ว่างช่องว่างอยู่ ถ้าเก็บน้ำไว้เต็มทั้งหมดในประมาณสี่ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับตอนนี้เราเริ่มเก็บมาแล้วได้ประมาณ สามล้านสามหรือคิดประมาณสักแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ละ หมายความว่าเรามีการเตรียมการไว้แล้วนะครับว่า ฝนไม่เข้าเป้า น้ำไม่เข้าเขื่อนเราก็จะเริ่มทยอยเอาน้ำเข้าไปเก็บนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือแหล่งช่องว่างที่เรามีนะฮะ อีกอันหนึ่งคือเราเก็บ ในลำน้ำปิงเราเองครับ ลำน้ำปิงของเราตั้งแต่ ท้ายเขื่อนแม่งัด ไปจนถึงอาคารตัวสุดท้าย
อืม
ของลำน้ำปิงคือประตูระบายแม่สอยเนี่ยครับ
ค่ะ
มีอยู่เก้าแห่งนะทำเป็นถ้าลาดไปตาม น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ยเราจะมีอาคารปิดลำน้ำปิงเป็นระยะ นะครับ ตัวอาคารขนาดใหญ่พวกนี้พอปิดปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้ำเทอขึ้นมาเหมือนกับเขื่อนกลางแม่น้ำครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบสี่ล้านหรือเขื่อนขนาดกลางหนึ่งเขื่อนเลย
ค่ะ
เก็บไว้แต่ละที่เนี่ยสะสมสะสมไว้ตอนนี้เราเก็บได้ประมาณ ยี่สิบสองล้านละนะครับ
อืม
ก็ความหมายก็คือประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ
ค่ะ
จากเนี้ย สิ่งที่เราเริ่มเก็บ และเราเริ่ม วางแผนไว้เนี่ยตอนนี้กำลังจะเข้าเป้าแล้วนะครับ ตัวแล้ง วิธีการถัดไปนะครับ เราจะต้อง นำเรียนให้กับ ผู้ใช้น้ำทั้งหมดทราบนะครับว่า แผนการส่งน้ำที่ ในฤดูแล้งเนี่ยที่จะเพื่อการอุปโภคบริโภคการประปาและก็รักษา ไม้ยืนต้นไว้เนี่ย
ค่ะ
เราจะบอก พี่น้องประชาชนหรือผู้ใช้น้ำเหล่านั้นทราบ นะครับให้เป็นลักษณะเป็นรอบเวรครับ
อืม
เป็นรอบเวรก็คือ ขออธิบายสั้นๆว่า เราจะขอให้ใช้น้ำร่วมกัน
ค่ะ
เป็นสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
เป็นสัปดาห์สัปดาห์เช่น เมื่อครั้งที่เกิดวิกฤตการณ์ เมื่อปีห้าแปด ห้าเก้าที่น้ำน้อยที่สุดเนี่ย
ค่ะ
เราใช้วิธีนี้มาแล้วได้ผลนะครับ
อืม
เราก็จะเป็น จะทำในวิธีเดียวกันเดียวกันครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เราจะเริ่มปล่อยน้ำนี่ช่วงไหนนะคะ ถ้าเป็นรอบสัปดาห์
ครับคือคือจากจาก วันนี้ไปเรายังไม่สิ้นสุด ข้าวนาปีนะครับก็คือจะไปจนถึงสิบห้าธันวาแล้วก็จะเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเริ่ม ปล่อยน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการประปาที่สำคัญสำคัญแล้วก็นิเวศไม้ยืนต้นที่สำคัญนี้ก็จะเริ่มประมาณวันที่หกมกราคมครับ
อืมค่ะ
เป็นเป็นรายสัปดาห์นะฮะ
ค่ะ
ไปส่งไปทั้งหมดประมาณยี่สิบเอ็ดรอบเวรนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดรอบเวรรอบเวรน้ำก็คือหนึ่งสัปดาห์ปล่อย
อืม
เป็นมวลก้อนใหญ่มา คือน้ำตามที่ผมนำเรียนว่าในระบบของ ลำน้ำปิงไปจะถึงประตูระบายแม่สอยเนี่ย เราเก็บไปแล้วบางส่วน
อืม
พี่น้องประชาชนซึ่งมีระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าหรืออะไร สูบน้ำด้วยของตนเองเนี่ยที่ใช้น้ำตลอดลำน้ำปิงรวมทั้งการประปาเนี่ย
ค่ะ
จะใช้น้ำพร้อมกันได้ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ศุกร์ศุกร์ศุกร์นี่ก็จะหยุดแค่ประมาณ หกโมงเย็นให้หยุดละนะครับ
อืม
แล้วก็ทางเขื่อนแม่งัดก็จะเริ่ม ระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
เป็นก้อนใหญ่มาก็จะเริ่มประมาณเย็นวันพฤหัสเพื่อให้ก้อนน้ำเดินทางมาถึง ประตูตัวแรกซึ่งเป็นจุดที่จะทำให้น้ำมี มวลก้อนใหญ่มากองนะครับก็คือประตูระบายท่าวังตาลซึ่งอยู่แถวตรงภาคห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กองสะสมไว้ตามปริมาณที่เรากำหนดนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะเริ่มทยอย ส่งไปเก็บตามขั้นบันไดที่ผมนำเรียนนะครับ
อืม
น้ำก็จะไปกอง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 จนถึง ประตูแม่สอยแล้ววันจันทร์เช้า แต่ของทุกคนจะเริ่มใช้น้ำพร้อมกันในทุกจุด
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป จนสิ้นสุดฤดูแล้งก็คาดการไว้ก็ประมาณถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับอันนี้คือการบริหารจัดการครับครับผม
เรา ค่ะผอ.คะแล้วก็อย่างเอ่อ
ครับ
ช่วงใกล้ๆเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องของประเพณีใช่ไหมคะ เรื่อง อ่า ลอยกระทง เรามีการเตรียมพร้อมเรื่องน้ำไว้ยังไง ถ้าเราแบบ เออ ยังแบบต้องกักน้ำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ผอ.คะ
ครับครับเออ ตัวประเพณีลอยกระทงเนี่ยถ้าคุณปริษาและท่านฟังเห็นนะครับก็คือตัวประตูระบายตรงท่าวังตาลซึ่งอยู่ท้ายสะพานพระห้าลงไปเนี่ยตัวนี้ฮะจะเป็นตัวกำกำหนดระดับน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถมาทำการลอยกระทงตามประเพณีลอยกระทงได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่คาดการณ์ว่าจะมีการเทศกาลนี้คือ สิบเก้าถึงยี่สิบ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื่องจากการระบาด
อืม
ของโควิด สิบเก้า ของเราเนี่ยค่อนข้างรุนแรงไม่แน่ใจว่าจังหวัดจะกำหนดให้มีประเพณีประเพณียังอยู่หรือไม่นะฮะแต่ทางชลประทานที่รับผิดชอบเรื่องน้ำเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำที่น้ำที่อยู่ในลำปิงนะครับที่ไหลมาจากเชียงดาวไหลมาจากอำเภอแม่แตงเนี่ยตอนนี้ณวันนี้นะฮะน้ำในลำน้ำปิงเนี่ยยังมีพอนะครับแล้วก็ตัวปริมาณน้ำที่ไหลมาเนี่ยประตูระบายท่าวังตาลที่อยู่ท้ายสะพานพระห้าเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดระดับน้ำครับเพื่อไม่ให้เกิดน้ำมันแห้งเกินไปนะครับแล้วก็จะให้มันกดให้น้ำมีความเท้อขึ้นให้อยู่ในระดับตลิ่งให้มีความสวยงามนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนซึ่งสามารถมาลอยกระทงได้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็เตรียมพร้อมเอาไว้ แต่ยังไม่แน่ใจว่า เออ จะมีการจัดประเพณีนี้หรือเปล่านะคะ ผอ.คะ
ครับคือคือความพร้อมด้านนี้เราสามารถดำเนินการได้ทันทีเลยเพราะว่าเครื่องมือหรืออาคารชลประทานเราเนี่ยสามารถดำเนินการได้และก็น้ำในขณะนี้
ค่ะ อืม
น้ำในลำปิงก็มีเพียงพอครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือพูดถึงปีหน้าเลย
ค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์นี่ในทุกปีก็จะแม่งัดก็จะระบายน้ำเติมมาให้ทุก
อืม
ทุกหน้าปตรหน้าประตูระบายที่นำเรียนนะครับว่า
ค่ะ
น้ำจะไม่มีแห้งขอดติดก้นแม่น้ำมาแต่อย่างใดอะไรเงี้ยนะฮะหมายความว่า
ค่ะ
เราก็จะมีการวางแผนเพื่อการระบายน้ำอันนี้ได้เตรียมการเพื่อการท่องเที่ยวก้อนนี้ไว้ด้วยแล้วครับ
อืม ค่ะ อ่า แล้วเรื่องของการจัดเก็บกระทงเนี่ยล่ะคะ ผอ.ค่ะ
ครับผมก็ในทุกปีเนี่ยตัวกระทงเนี่ยก็จะไปกองอยู่แถวแถวประตูระบายตรงท้ายของปตรท่าวังตาลนะครับปีที่แล้วก็มีประมาณสักยี่สิบสี่ตันนะฮะก็คือเราก็เตรียมรถตักหรือรถแบ็คโฮไปอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆตรงนั้นแล้วก็นำออกเพื่อหมายความว่าพอเสร็จพิธีเทศกาลปุ๊บเราก็จะนำรถตักออกนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดเกิดมลภาวะที่เป็นพิษนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้กับมลำน้ำปิงของเราตอนนี้การประชุมเตรียมการก็มอบหมายให้ทางชลประทานได้ดำเนินการแล้วก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือขนย้ายเศษกระทงเศษอะไรที่จะเกิดขึ้นไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืม ค่ะ เรา เราเน้นเรื่องของการใช้เครื่องจักรในการจัดเก็บใช่ไหมคะ ผอ. หรือยังไงคะ
ถูกต้องครับก็จะต้องใช้เพราะว่า
ค่ะ
ข้างหน้าของอาคารเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ
ตัว ทุ่นลอยกันเพื่อไม่ให้เศษ พวกกระทงเนี่ยไหลเข้าไปติดกับอาคารเรานะครับทุ่นลอยจะเป็นตัวกัก
ค่ะ อืม
พอทุ่นลอย พอเศษกระทงทั้งหลายไหลมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะทยอยเก็บขึ้นนะครับมันก็นอกจากจะมีตัว รถที่ตักรออยู่ข้างๆแล้วเนี่ยก็จะมีเรือตักนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆทยอยขนออกมา ริมตลิ่งแล้วก็จะตักขึ้นออกไปนะครับทยอยเอาออกไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็คาดการณ์ว่า ภายในไม่เกินสองวันก็จะทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ
สองวัน ค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆพอโควิดมาเนี่ย ปริมาณกระทงเราลดน้อยลงนะคะ ค่ะ
ครับหายไปครึ่งหนึ่งครับ
อืม
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนนอกจากจะต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ไม่อยากออกบ้านก็เลยทำให้ งานลักษณะนี้ก็หายไปน้อยลงไปครับ
อืม ค่ะ อ่า ใน ในส่วนของการนอกจากเราจะเตรียมน้ำกักเก็บน้ำเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ เรา อ่า จะมีการเพิ่มน้ำเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ อย่างเช่นเรื่องของการทำฝนหลวงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ผอ.คะ
คือเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านอธิบดีฝนหลวง
ค่ะ
ก็ได้แวะ เยี่ยมเขื่อนแม่กวงอุดมธารา
ค่ะ
ใช้คำว่า สภาพการของช่วงฤดูแล้งก็คือหลังจากหมดฤดูฝนเนี่ย
ค่ะ
ฝนหลวงเนี่ยจะทำได้ไม่ไม่เต็มที่เนื่องจากความชื้นในอากาศจะไม่มี
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ว่า ท่านอธิบดีฝนหลวงเนี่ยได้ยืนยันแล้วครับว่าถ้าศูนย์ศูนย์ที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยในช่วงเกิดภาวะ
ค่ะ
ของเรานี่ต้องเผชิญอีกก็คือเรื่องหมอกควันไฟป่าด้วยนะฮะก็
อืม
บอกว่าถ้าในอากาศมีความชื้นเมื่อไหร่ศูนย์ฝนหลวงเนี่ยก็จะขึ้นดำเนินการทำฝนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทันทีนะครับเช่นกัน ทางกรมชลประทานก็ ก็ได้นำเรียนว่าถ้าหากว่ากรณีที่ มี ใช้คำว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเกิดมรสุมซึ่งการปะทะของความกดอากาศสูงกับความกดอากาศต่ำมาเจอกันอย่างเมื่อช่วง เมษาเนี่ยจะเกิดขึ้นฝน หลงฤดูแล้วก็จะมีลูกเห็บพวกนี้
อืม
ฝนหลวงจะขึ้นไปทำให้แล้วเราอาจจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยนะครับ
อืม
กรณีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการได้ช่วย เติมน้ำให้ด้วยในเขื่อนแล้วก็อาจจะให้
อืม
ความชุ่มชื้นกับพื้นที่การเกษตรที่ใช้น้ำน้อยบางส่วนได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตนำเรียนอีกนิดหนึ่งนะครับเรื่องแผนการของของที่เราเตรียมการต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวของ พี่น้องประชาชนที่เราจะต้องทำการขอพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายที่งดนาทำนาปรังนะครับเราก็จะขอให้พี่น้องที่ไม่ได้ทำการเกษตรช่วงทำนาปรังเนี่ยมาเป็น จ้างแรงงานของชลประทานเราครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ผมได้มอบหมายผู้อำนวยการโครงการซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับทั้งหมดในเขตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้เข้าไปลงพื้นที่นะครับ ถามสอบถามพี่น้องประชาชนซึ่ง อยู่ท้ายน้ำหรือไม่สามารถจะได้ไม่สามารถจะส่งน้ำเพื่อการเกษตรได้หรือไม่สามารถจะปลูกพืชอะไรได้เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้มาเป็นแรงงานของชลประทานนะครับเพื่อจะได้มีรายได้ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ประมาณสี่เดือนครับก็คือประมาณมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาประมาณนี้นะครับ
อืม
เพื่อเพื่อจะได้นำ ค่าจ้างไปใช้ในการดำรงชีพนะครับก่อน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงฤดูฝนเมื่อมีน้ำเพียงพอปลูกข้าวนาปีได้ก็จะเริ่มทำการ ทำการเกษตรต่อไปนะครับ
ค่ะ อ่าเพราะสุดท้ายค่ะเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะในเขตพื้นที่ของชลประทานไม่ว่าจะเป็นเขื่อนต่างๆตอนนี้เราเปิดหรือยังคะผอคะ
ตอนนี้นะครับ เขื่อนแม่กวงธาราเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดนะครับ
ค่ะ
เนื่องจาก เขื่อนแม่กวงธารา มีสภาพสวยงามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีจุด ที่น่าพักผ่อนหย่อนใจเหมือนกับเขื่อนแม่งัดนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
บางมีนักท่องเที่ยวบางท่านนะครับบางทีอาจจะขาดจิตสำนึกนะครับ
อืม
ไปแล้วเอาของไปทานหรือ ไปดื่มสุราอะไรกันแถว เขื่อนแถวคันคลองนะครับแล้วก็จะทิ้งเศษขยะไว้นะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างมากทีนี้ โครงการชลประทานเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เพื่อการ รักษาความสะอาดหรือเก็บกวาด
อืม
ของอะไรพวกนี้ก็จะเกิด ความสกปรกไม่เป็นระเบียบ
ค่ะ
ดูแล้วไม่ไม่งามตานะครับ ท่านผู้อำนวยการ ได้ทำการปิดเขื่อนไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ได้นำเรียนว่าขอให้ นักท่องเที่ยวทุกท่านที่ไปเยี่ยมชมนะครับเขื่อนแม่งัดสุชนหรือว่าเขื่อนแม่กวงธาราอุดมธาราของเราเนี่ย
ค่ะ แม่กวง ค่ะ
ขออนุญาตรักษาความสะอาดนะครับ ท่านนำสิ่งของใดมาก็ควรนำกลับไปด้วยนะฮะข้อที่สองก็
ค่ะ
เรื่องการระบาดของโควิดนะครับซึ่งกำลัง ของจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ย กรุณา ทำตามมาตรการที่จังหวัดเชียงใหม่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ
อืม
วันนี้ เขื่อนแม่กวงอุดมธารา ก็เปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาต ให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับช่วยรักษาความสะอาด แล้วก็รักษาสุขภาพรักษาป้องกันตัวเองด้วยนะครับเรื่องให้ตามมาตรการที่จังหวัดเชียงใหม่กำหนดเรื่องการป้องกันโควิดไว้ด้วยนะครับ
เจ้าก็เป็นเสียงของคุณสุดชายพรหมบุญมากจาก สำนักชลประทานที่หนึ่งเจียงใหม่